Ooh, you get to be someone.
เซิร์ฟเอลิ GT 155
กูเจอยาโลไอสัตว์และเสือกอยู่ทีมเดียวกันเองในวันที่ยาโล rank 1241แต่กู rank 2183ไอสัตว์ ในวันที่กูตกมันเป็นขี้แต่กลับมาในวันนี้มันดัน rank เว้ยกว่ากู ไก่ปูที่วินรันไอสัตว์โอ้ยหมูล็อกกับบัสซิตายไงเหี้ยจะวิ่งยังไงหมูล็อกกับบัสซิเกอร์มึงบอกมันอย่าเลือกสเปคเลยสัตว์มึงอยากฟังเสียงยาโลเปล่ากูถามมึงแค่นั้นแหละกูหุบปากมันอยู่อะ
ไม่ฟัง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 
เห็นไม่เล่นยากอะโอกาสชนะมีน้อยถ้าไทนี่ไม่เอา กูแบกไม่ไหวได้เลยสิ ไอโยโรกูขอเปิดโหมดหักหวาดทุก2 นาทีปะ ขอโหมดหักหวาด2 นาทีได้ปะ
วินรันข่าว
ยาโรเปิดโหมดหักหวาดไล่สัตว์กูบอกมึงแล้วมาแล้ว กูอันมิวก็ได้อะ
เบิ้ลไปดิ
double ไม่ได้ double ก็แตกดิมึงดูฮีโร่ด้วยฮีโร่สู้ไม่ได้นิดนึงเอมเบอร์ไม่ชนะเล่นแพ้เลย
มึงมีกูมึงกดไปเลย double ไอดี้
ผมไปเลยซ้ำห้าวะ แต่นี่มันไปไหนของมันมันหลอนวะนั่นน่ะ เฮ้ย Why you don't kill him? เออให้มันกดยาร้อยไปกูต้องอัพท่าสองเนี่ยกูไม่ได้กลับเลยนี่ละ มันมีหวาดบนเนินเลยแบบนี้ต้องเคลียร์เลย โอ้โหยิงมิด แม่งยิงครบ5 ทีเลยอะ โคตรปัญญาอ่อนเลยสัตว์ไม่เป็นไรคลิปมันลดละ เนี่ยเป็นเพราะกูไม่ได้ฆ่าแล้วกูต้องมาเป็นแบบนี้ไป แล้วกูไม่ได้ส่งยาร้อยด้วย หนักไม่ได้อัพท่าสามจริงๆอัพท่าสามก็จบละเวลหนึ่งอะ คือไวเปอร์มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเจอวีรันอะเวลหนึ่งอะเพราะว่ามันต้องอัพท่าสามเว้ยกูยิงมันแบบแปะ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 ได้อะ
Again ดีไหม Oh no.
พอกูไม่ได้ first blood แล้วมันต้องเล่นแบบนี้ไง ไหนปะแบบปัญญาอ่อนอะ เล่นแล้วมันน่าหงุดหงิดอะมันจะปั๊มยาไม่หยุดมันจะเล่นแบบนี้เว้ยตัวมันกลัวมันน่ะ ตัวมันใช้คำว่าน่าเบื่อสัสๆอะ
I can't heal. Oh no.
ต้องเอาวิลลันสองขั้นอะ
Are you
Oh boy.
ยังมันจะเล่นกอนส้นตีนกูมัน รอยาอยู่ มึงดูมันยิงท่าหนึ่งแบบยิงเหมือนยิงแบบเหมือนมานาไม่หมดอ่ะถ้ากูไปการคีบอัลต้าสามมันทำอะไรไม่ได้จบแล้ว ให้เลนล่างมันเล่นง่ายก็เป็นกูเรียเสียยาร้อย มันก็ต้องยอมเสียเอง โอ้โหปั๊มยาอยู่ด้วยแม่ ต้องสแปมโปรช็อตแล้ว เห็นไหมเลนล่างกูตกเป็นขี้เลย 3-1 เพราะกูยอมเสียตรงกลางอะ เพื่อให้เลนล่างมันเล่นง่ายแต่มันก็เล่นง่ายขึ้นกูแค่แบบทนอะตรงกลางไม่ได้มีอะไรมาก
Body rune.
ต้องซื้อรองเท้ารีเลือดชิ้นแรกกันนะเพื่อจะได้ไม่ต้องส่งยาแล้วเดี๋ยว ก็เป็นโกเรียมันเสียยาไปเท่านั้นแล้วอะมันเสียยาร้อยไปในการโซนเลนอะ มันจะสู้เลนยังไงอะ ไวเปอร์มันถอยกลับเพื่อจะปักกวาดแน่เลยวะกูว่า
Boy, it's really fucked up.
กูจด
Viper coming top.
Bottle, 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 bottle.
Bottle, bottle.
I can raffle bottle again.
แล้วมึงไม่ตามไปบีมมันนะไม่เห็นกูหรอ
เอ๋มันจะเอาบอท
มันอาจจะโดนโรชานตี
มึงเจอเอต้นไวเล่นงานแล้ว
มึงยิงมิดอ่ะ
ให้มันยิงได้เลยนะ ให้มันยิงให้เปลืองมานาไปเลยไม่สนอะ หน้า warp มาตรงนี้เมื่อกี้ warp พลาด หน้า warp ไปแค่ที่ป้อม ไม่มี warp ขึ้นไปช่วยด้านบนวะ
จะเอาข้างบนนะนี่รอดูนะ
ไม่มี warp save ไว้
จะเอาข้างบน
ทางขวาบนแน่นอนถ้าตรงนี้ ตัวเนี้ยมีวาด 100%
ข้างบนข้างบนทีพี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 
warp ไม่ได้ warp ไม่ได้ ไม่มีเหรอวะปากแม่งดิตรงนี้แน่เลยเว้ยไปกูเรียนมีวาดอยู่อันนึงอะ ไปไหนวะวาดมัน
ตรงไหนแก้ไปแล้วโอเค ยังไม่เจอเหรอยังไม่เจอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ได้แก้ตรงนี้ปากวาดไม่เจอไม่รู้ตรงนี้หรือตรงนี้ว่ะมีอันนึงแน่เว้ยชัวร์ฝั่งไหนไม่รู้ตรงนี้มั้งเดาไปมันเห็นกูอะ โอ้โห นี่ไงแม่มันตรงนี้โอ้โหแล้วเปอร์เซ็นต์ที่กูไม่เห็น เบสคลิป I'm coming I'm coming
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
คือคลิป
บอตี้บอตี้
บอดี้รุ่นบอดี้รุ่นบอดี้รุ่น
กูจ่ายจริงๆกู4,000กูจ่ายค่ายาไป600 <laughs> ค่ายากูไม่ไหวจริงว่ะ แป๊บนึงกูมาแล้ว
ตายล่างปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยไปเลย
แบ็คแบ็ค เอ้ย enough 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 Give me one, give me one เยลลี่ โอ้ ไม่ได้ซื้อแบบนี้นี่ว่า Oh my god Oh my โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ซื้อแบบนี้นี่ว่าโอ้ไม่ได้ซื้อแบบนี้นี่ว่า ก็ ไม่เป็นไรไปซื้อเอาหิน
But no TV.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
หนักจัดจัดแม่
อัพแต่แพทอาโอ
จะยิงแรงจริงวะ
Can we smoke? Can we smoke?
Go, go. He's sleeping top.
I think mid, go, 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 go.
Yeah, go, go.
บอตี้บอตี้บอตี้ท็อปบอตี้ท็อปบอตี้ท็อป
Yeah.
Yeah.
Hit tower, guys. I'm getting bounty. Look, look, look. Never mind.
ไก่ยาโร่ในเกมนี้คือยาโร่ในแชทปะวะ
เออตัวเดียวกันน่ะ
Eat bad soup 666.
<laughs> ทำการนี่ไอ้เยโรปักโคตรเข้มมาวัดอ่ะ go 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 ตอนนี้ Get out, get out, enough, enough. Wait, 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 ตอนนี้ go again.
TV is here.
Can we go? Can we go? Can you shoot? Shoot with shoot come to me.
Viper come.
YOLO? YOLO?
Go go.
Ember go top, Ember go top. มึงเอาหวานอันนึงไปวางไว้ด้านบนดิ หาไอทีบีอ่ะ
Roger that, Roger that. โอเครับทราบ
Waiting to kill them here, waiting to kill them here. Go push them, push.
แล้ว
Go go.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไร
Now for the old razzle dazzle.
วาดตรงนี้วาดตรงนี้
Free, I think.
Tiny go take his bot. Tiny, Tiny, no, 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 no. โอ้ยใหญ่โลแม่เปลืองจัด
Solo kill, solo kill.
Haste, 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 Ember, haste. Let's go, let's go, let's go. No, no, don't rush, don't rush. Get out, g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 et out. Metamorph already, metamorph already.
เฮ้ย
Hey, kill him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 . Tiny push me, Tiny push me.
Solo kill, solo kill.
We have sec machine, we have sec machine. Can you push?
Yeah, I'm gonna link on your ass.
Get out, get out, get out. Get out, get out now. อย่าโลมาว่ะ
Solo kill, solo kill, solo kill, bro, bro.
อย่าโลมาทีท้ายพอดีสัส
Yeah, you're the best.
I am a support position fight.
Yeah, you're the best, bro.
I am the best Luna in the world.
Yeah. <laughs>
<laughs> มันอ่อนด้วยฝั่งนู้นมันเล่นไม่เป็นเลยบาดเบิดที่อะไรทำอย่างโง่เลย แต่เองมันได้พังไปแล้วเลยสัตว์ต้องมาเล่นกับพวกห้องอะไรอย่างเงี้ยสัตว์
เห็นไหมครับ แพ้ก็ชนะได้ท็อป 500อยู่ไม่ไกล
มันอ่อนไง ฟาร์มยับหมาไวเปิ้ลพึ่งไม่ดัดเงี้ยไอสัตว์ ถ้าซื้อแพ้แน่เลยว่ะถ้าตายรอโลก่อนดีกว่าถ้าได้อีจิตเดี๋ยวกู ผสมเลยถ้าได้อีจิตเดี๋ยวกูผสมเลย โอเคปะ โอเคปะ
Someone take telescope, someone take telescope, please.
ถ้าได้อีจิต เดี๋ยวกูผสมเลย
Thing.
มึงได้ถือ telescope ไปเหรอ
กูใช้ไอ้นี่ไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาถือ scope มา
กูมึงดูของดิ กูยิ่งกว่า carry อีก กูก็ห้าเหี้ยอะไรมี Reflect Orb มึงดูดิ
You wanna contest?
ยังไงต้องมีจิตไอสัตว์กูไม่รู้ว่ากูยิงเบ็ดเมย์ตอนไหนด้วย ทำหวัดด้านล่างทำหวัดด้านล่างให้ทั่วเลยแล้วก็ยืนเป้าเลย โรชับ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  come come come
Oh, Russian, Russian.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
อย่ากลัวยะโลแบก
Need also, I need also.
มึงเอง
Can I get ball? You can ult yourself? Nice.
Nice.
มันตายไปสองตัวเลยว่ะไวเปอร์จะ โล solo queue ไอสัตว์
Solo queue มิดปะ มึงดูกู solo queue ทอร์เบตว่าไอ้ดิ
เอาดิ ตัวมันโคตรเหี้ยเลยสัตว์
กูไม่ได้เล่น DotA มา10 เดือนนะเว้ยกูจะบอกให้ step กูมันยังเอาเรื่องอยู่ไอ้ดิ
What the hell, dude?
กูตายด้วยอะไรวะ อ๋อป้อมมันยิงไปในนี่เหรอวะ
Go Tiny.
ป้อมมันยิงไปในนั่นเหรอวะ
มี
หายไปเลยทีบีเอสแม่สัตว์ แล้วจะทำอะไรเลยเมื่อกี้ กี
โอ้โหก้อนไลท์จริงเหรอ ไอ้ กระชากใจหนึ่งทีนี่ขอกระชากใจอ่ะแบบสุดเหงือกอ่ะ
ไวเปอร์มันทำกูปวดกระบาลอ่ะสายฮีโร่มันต้องส่งยาสู้แบบนั้นอ่ะมันน่าหงุดหงิดอ่ะฮีโร่มันไอ้โง่เล่นก็ทำให้กูจนอ่ะมึงก็แค่แบบเดินมากดท่าหนึ่งใส่กูไม่หยุดแค่นั้นกูก็จนเลยต้นเกมอ่ะ